สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมวันนี้ก็คือป้าเดือนจะพามาทำอาหารฝรั่งค่ะ อาหารฝรั่งคืออะไรรู้ไหมคะ อาหารฝรั่งก็คือสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้เนี่ยเป็นอาหารของคนอิตาลีนะคะ คนอิตาลีเนี่ย เขาชอบกินสปาเกตตี้กันค่ะ ก็เลยเผยแพร่ไปทั่วทุก ประเทศในทวีปยุโรปหรือประเทศไทยเราก็เริ่มมีสปาเกตตี้กินกันแล้วอะนะคะ วันนี้ป้าเดือนก็จะใช้เส้นสำเร็จรูปนะคะ เส้นสำเร็จรูปเนี่ยป้าเดือนซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์ทมีขายตามซุปเปอร์มาร์ททั่วไปเลยค่ะ เราจึงไม่ต้องมาทำเองหรือว่าอะไรให้มันยุ่งยากเนาะ ของเขามีให้เราอยู่แล้วง่ายๆ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรยาก <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกต่อไหมคะ นี่ค่ะ ผงสำเร็จรูปค่ะ ผงสปาผงสปาเกตตี้ซอสสปาเกตตี้สำเร็จรูปค่ะ เราซื้อมาแล้วก็แค่เอามาคนใส่กับหมู แล้วก็เป็นสปาเกตตี้ได้แล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ไปดูว่าป้าเดือนจะทำสปาเกตตี้ยังไง ไปดูสปาเกตตี้กับป้าเดือนเลยนะคะ ไปค่ะ ไปทำสปาเกตตี้ด้วยกันจ้า เครื่องปรุงของป้าเดือนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หมูสับค่ะ หมูสับนี่ใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ซอยค่ะ หอมหัวใหญ่ซอย แล้วก็ซอส สปาเกตตี้สำเร็จรูปนะคะ เส้นสปาเกตตี้ค่ะ ผงรสดีค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือค่ะครึ่งช้อนชาค่ะ ก็มีเท่านี้เองนะคะ ไม่มีอะไรมากมายง่ายๆค่ะ กับป้าเดือนไปแล้วค่ะ เราไปทำกันเลยจ้า ป้าเดือนก็จะต้มเส้นสปาเกตตี้ให้เขาสุกก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องต้มเส้นสปาเกตตี้กันก่อนเนาะ ใส่น้ำมันพืชไปเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าน้ำมันพืชเนี่ยใส่ลงไปแล้วอ่ะเส้นเขาจะไม่เหนียวติดกันนะคะ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วเส้นเวลาที่เขาเดือดเส้นก็จะร่วนค่ะ ไม่ติดกันค่ะ เห็นไหมคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสปาเกตตี้อาหารอิตาลีค่ะทำง่ายๆกับป้าเดือนนี่ก็เสร็จแล้วค่ะเรามาชิมกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย อาหารสมัยเนี้ยนะคะ ไม่ว่าของชาติไหนๆเขาก็มีสำเร็จรูปให้เราเพียงแต่แค่เราซื้อมาแล้วก็มาปรุงเอาเองเท่านั้นนะคะ มันไม่มีอะไรยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนเนาะเราก็จึงไม่ต้องทำอะไรให้มันมากมาย ง่ายๆก็อร่อยค่ะ เป็นไงคะ ชอบคลิปนี้ไหม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะป้าเดือนจะขอจัดการกับสปาเกตตี้ถ้วยนี้ก่อนค่ะ